More than I thought. 안아줘요. 더 깊이 이 밤이 당신에게 남아있길. 이 밤이 조금만
나비 보러 갈래?
คลิปนี้เป็นคลิปต้องการกำลังใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยนะคะมากันผมตรงแบบนี้ มากันแบบนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะวิจะพาทุกคนไปตัดผมทรงยูนาบีกันในเรื่อง Nevertheless นะคะซึ่งบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบกำลังโด่งดังมากๆในบ้านเราเพราะว่ายูนาบีนั้นเขาก็จะมีความแบบสวยใสไร้เดียงสาแล้วเขาก็จะมีทรงผมที่แบบต้องมีหน้าม้าปกปะป้ายนะคะก็วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาสอนทุกคนเนี่ยตัดผมทรงยูนาบีกันจริงๆก็คือมันโด่งดังมากๆใน TikTok คือคนตัดตามเยอะมากๆเราก็เลย คิดวิเคราะห์มาแล้วก็รวบรวมเคล็ดลับเทคนิคที่เราจะมาตัดผมง่ายๆในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอุปกรณ์ในการตัดผมของเรานะคะก็มีเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือหวีและกรรไกรเพราะว่าเราไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะในเวียเห็นอะมันทุกคนจะต้องแบบแบ่งผมอย่างนี้หรือเปล่าแบบแบ่งผมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมัดแล้วก็ตัดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่แบ่งผมกันก่อนเลยค่ะแบ่งผมกันต่อ นี่คือเท่าที่เวียดูเวียรู้สึกว่าเหมือนเขาจะแบ่งแบบนี้แล้วก็แบ่งดึงขึ้นมาให้มันเป็นประมาณนี้
นี่เราก็จะแบ่งไปอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็หวีมันนิดหน่อยเอาจริงคือตื่นเต้นมากเลยนะเป็นการตัดผมที่แบบเยอะมากค่ะทุกคน จึ๊บเราก็ใช้ยางนะคะยางอะไรก็ได้เวียมีแค่ยางอันเนี้ยเราก็เลย มัดเข้าไป คือเท่าที่เวียดูรูปยูนาบีอะเท่าที่เวียดูรูปแล้วเวียจะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีแบบ layer ของชั้นผมอะทั้งหมดสามอันด้วยกันเราก็จะค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆซอยไปนะคะการตัดของเวียก็คือเขาจะวัดมาถึงตรงคางนี้นะคะพอเรามาเสร็จปุ๊บเราก็วัดมาถึงตรงคางประมาณนี้แล้วก็ตัด นี่คือตัด อ๋อ อันนี้ก็คือตัดออกไปแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเขาก็ถ้าใครมีกรรไกรที่เป็นแบบกรรไกรซอยๆก็จะแบบดีกว่านี้นะคะ โอเคแล้วเราก็เหมือน ในคลิปเขาจะแบบเล็มช่วงนี้ให้มันแบบ จึ๊บจึ๊บโอเค มา เดี๋ยวลองเอาแกะออกสิ เฮ้ยมัน <laughs> มันบ้าไปอ่ะ ดูดิ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ยูนาบีเขาผมแบบนี้หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูก็เห็นว่ามันจะแบบค่อยๆแบบมันมันไม่ใช่แบบฉึบเดียวมันจะเป็นแบบค่อยๆไล่ลงมาแบบนี้นะคะ มาคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนตัดหน้าม้าไปด้วยเลยนะคะหวีฉันอยู่ไหน มาเราหวีก่อน ชึบชึบ นี่เพราะว่าเวียไม่เคยสอนตัดหน้าม้าเลยแล้วก็แบบช่วงนี้หน้าม้าเรายาวแล้ว วิธีตัดหน้าม้าของเวียนะคะเป็นการตัดยังไงไม่ที่ไม่ให้มันแบบ เด๋อขึ้นไปก็คือเราพยายามเล็งก่อนเล็งให้มันอยู่ประมาณตรงใต้ตาเนี่ยแล้วก็ตัด นี่ก็ตัดไปเลยนะคะให้มันอยู่ใต้ตา โอเค ประมาณนี้ เห็นผมที่ติดหน้าฉันไหมก็อย่างที่เวียบอกค่ะเทคนิคการตัดหน้าม้าที่ไม่ให้เด๋อก็คือตัดให้มันอยู่ตัดใต้ตาแล้วก็ค่อยๆหวีมันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราม้วนหรือเราจัดทรงมันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเด้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะคนที่ตัดแล้วหน้าม้าเต๋อส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบตัดให้มันพอดีกับสิ่งที่เราต้องการพอดีสมมุติว่าเราอยากให้หน้าม้าอยู่ตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้เลยสรุปคือมันจะเด้งขึ้นไปแล้วก็มันก็จะแบบ เด๋อนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพี่เวียคะอย่างนี้มันก็ทิ่มตาสิมันอันนี้เกินไปเดี๋ยวเราจะมาตัดเล็มอีกนิดนึงให้มันแบบ เลยเปิดตั้งไปนิดเดียวเล็มตรงนี้ให้มันขึ้นไปนิดเดียว แบบนี้ นี่เห็นไหม แบบนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะ การตัดหน้าม้าที่อันตรายมาก นี่เห็นไหมมันก็จะแบบไม่เด๋อด้วยโอเคค่ะตอนนี้เราก็ตัดผมตัดหน้าม้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถึงขั้นตอนที่สำคัญก็คือเป็นการลอนผมให้มันแบบจัดทรงให้มันเข้าทรงนะคะว่า เราจะรอดไหมก็คือจริงๆอ่ะถ้าในในที่แบบคนเขาสอนส่วนใหญ่หรือว่าในที่แบบในคลิปเลยที่ยูนาบีเขาจัดทรงผมอะไรประมาณนี้จะเป็นการใช้แบบที่หนีบผมแบบที่หนีบนะคะแต่ว่าเราไม่มีก็เลยจะขออนุญาตใช้เป็นแบบแกนม้วนก็ได้เพราะว่ามันก็ทำได้คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าถ้าใครมีที่หนีบผมก็อาจจะแบบง่ายกว่า เดี๋ยวเวียขออนุญาตไปเอาแกนม้วนมาม้วนผมน้ำมาก่อนนะ เย่มาแล้วแบบนี้เลย แบบนี้เลยแล้วก็หนีบหน้าม้า นี่แล้วก็หนีบหน้าม้าเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามา ทำผมข้างๆกันค่ะ ตื่นเต้นมากโอเค จริงๆตรงข้างหลังนี้เราสามารถซอยได้อีกนะคะแต่ว่าแบบเดียวรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วก็เอาให้มันแบบ ตรงข้างหน้านี้เป็น layer เนาะ หมุนเข้าเลยนะคะคือในซีรีส์รู้สึกว่าผมยูนาบีเขาจะเป็นผมที่แบบ หมุนเข้าแบบเนี้ย เฮ้ย มันก็ยูนาบีอยู่นะ จะบอกว่าเป็นการตัดผมที่ตื่นเต้นที่สุด จริงๆยังไม่ถนัดการแบบม้วนผมเข้าแบบนี้เลยอะเพราะปกติถ้าใครดูมาใช่ไหมจะเห็นว่าแบบเวียม้วนผมออกตลอดนะคะ แต่ว่าแบบด้วยความที่ยูนาบีเขาแบบเขาหนีบผมใช่ป่ะแล้วเขาต้องแบบหนีบเข้าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ถนัดเลยอะ อุ้ยเออมันก็เออ เออมันใช่ไหมเนี่ย มันก็มันก็ได้อยู่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าได้อยู่ที่แปลว่า <laughs> ไม่ได้ เอ้าขายอยู่นะเฮ้ยทำเป็นเล่นไป เอ้ยมันก็คล้ายอยู่นะ หน้ามาลงมา คือทางเราแบบไปเล็มๆผมช่วงข้างล่างให้มันดูแบบสั้นลงอะไรประมาณนี้ให้มันแบบดูมีความคล้ายมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการไปจัดทรงหน้าม้าเล็กๆหน่อยๆเพื่อให้มันแบบดู คล้ายกันมากขึ้นสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือการใช้ออยล์บำรุงผมของ L'Oreal นะคะอันนี้ก็คือเราทำไปในหลากหลายคลิปมากๆเลยนะคะเพราะว่ายูนาบีเนี่ยเขามีผมที่ค่อนข้างแบบสวยแล้วก็ดูเงามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาให้มันแบบเหมือนที่สุดก็คือเป็นการใช้ออยล์บำรุงผมของ L'Oreal นะคะตัวนี้ก็คือจะทำให้ผมของเราเนี่ยนะคะนุ่มเงาแล้วก็ยังทำให้ผมเนี่ยสวยสุขภาพดีด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญผมหอมยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงจาก L'Oreal นะคะอันนี้ก็คือเราชอบใช้มากๆบำรุงไปเลยเพื่อให้ผมเราเนี่ยค่ะเงาแล้วก็ผิวไหวออยล์ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีกลิ่นที่หอมนุ่มมากๆจากดอกกุหลาบนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่ามีดอกกุหลาบข้างในจริงๆด้วยซึ่งอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เวียชอบมากในช่วงที่ผ่านๆมาแล้วก็เราทำรีวิวไว้ในหลายๆคลิปแล้วคนก็สามารถไปกดดูได้กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย